อาหารมื้อเย็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ Happy Birthday Thank you happy birthday. Come say Happy Birthday Happy Birthday t h a you David a p p y Birthday to you too t h a n e you very much You want s n to c k ไหมเย้วิตู I know that I know that y o u ที g กรณ์ตะโกวิตู know that อาหารจานแรกคนอื่นยังไม่ตักเลยเราตักก่อนแล้ว ลืมถ่ายตอนที่อาหารอยู่บนจานนะมาถ่ายตอนกินหมดแล้วอ่ะกินกันจะหมดล้วโรีนบาร์บีคิวน้อ๋อย่วันรอ๋อดิตอจานเราไม่รู้กินกันไม่เลิกอ สาม i นี่ยเอาหอยมาเนื้อมันหายไปไหนมีแต่เปลือกไม่มีเนื้อหอยเลยมันหายไปไหนใครจะใครจะกินเพิ่มเนี่ยตายละหยุดกันหมดละเราคนเดียวกินวางทิศเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าเหรียญทิปจะทิปยังกินต่อนะยังไม่จบยังกินต่อลูกสะพ้ย